ZTV.
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ส่งมอบรถอเนกประสงค์ใหม่ MU-X The Next Peak รุ่น Active ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ Isuzu 2.2 DDI MAXFORCE พลังใหม่กำหนดโลก และเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด จำนวน 90 คัน ให้แก่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ผู้ดำเนินการและจัดการท่าอากาศยานที่ดีระดับโลก รวมทั้งดำเนินการกิจการอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือต่อเนื่องกับการประกอบกิจการท่าอากาศยาน โดยมาจากความมั่นใจที่สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ตลอดจนความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัย รวมถึงพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์ เพื่อใช้สำหรับบริการขนส่งไปกลับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่มีคุณภาพ ให้กับประชาชนทั่วไป และภาคธุรกิจ พร้อมมาตรฐานระดับความปลอดภัยสูงสุด ความน่าเชื่อถือ และความสะดวกสบาย การส่งมอบรถอเนกประสงค์ใหม่ MU-X The Next Peak รุ่น Active ถือเป็นการตอกย้ำแบรนด์ Isuzu ที่ผู้ใช้ชาวไทยไว้วางใจตลอด 68 ปีที่ผ่านมา ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงตามแบบฉบับญี่ปุ่น สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ชาวไทยอย่างแท้จริง